โอเคไหม เออ นางอยากน้องอยากเล่นด้วย อยากมาเล่นมาคุยกับทุกคนนะครับ ไปจำใครมาก็ไม่รู้บอกว่าผมผอมลง รอบที่แล้วเจอกันที่งานสงกรานต์ว่าซั่นบ้าบ่เคยพ้อกันจักเทื่อเดี๋ยวเพื่อเทื่อแรกเลยเนี่ย first time เด้อ <laughs> น่ารัก เออ เจอกันตอนสงกรานต์นะ เจอออฟน่าจะเป็นออฟไอ้นั่นเปล่าออฟเฉิดฉายอ่ะ no no เนี่ยไป
น้องบอกว่าปิดอะไรก็ได้
โอเคครับ เดี๋ยวผม ประตูสี่สวย ทุกคน เดี๋ยวไปส่งน้อง แล้วก็เดี๋ยว ยี่น่าจะขึ้นไหมน้องน่าจะไปขึ้นไลฟ์ที่โรงแรมนะครับทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวส่งน้องขึ้นรถเสร็จแล้วก็ ขอให้มีความสุขนะครับทุกคนวันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่ๆพี่ๆด้อมน้องยียี่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน วันนี้ผมก็มาเสิร์ฟความสุขให้แล้วกับทุกคนที่ไม่ได้มีโอกาสมาณที่ตรงนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมี
我先让
โอเค
สวัสดีค่ะ等我一下哈。
อ่ะ
เพื่อนๆ see you
บ๊ายบาย
see you tonight. โอ้不来不啦，เพื่อนๆขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ ส่งน้องแล้วนะ